You Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ้าวเป่าเป่า
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ เออ
เฮ้ยจะดับแล้ว
อินเตอร์เป่าอีกอินเตอร์เป่าอีก
เย้
เย้เอาอีกเอาอีกยังไม่ดับยังไม่ดับ
เย้ น้องซ้าย
ยุเป่าเป่ายุยุเป่า
น้องยูเป่าด้วย น้องยูเป่าด้วย โอ้
เป่าดีๆเป่าดีๆ เออ
โอ้ย
เป่าไหมเป่าไหม
เอ้
อินเตอร์เอาแรงๆนั้นด้วยลูก
ย
เออ
เอาอีก เอาอีกลูก แรงแรงๆ
พี่ยูเป่าพี่ยูเป่าตัวนี้ตัวนั้นดับแล้วลูก
เอาอีก เอาอีก
อินเตอร์ค่อยๆเป่า
เอาอีกเด้อ
ยุยุเป่าตัวนี้อีก
ทำไมอินเตอร์เก่งจังเลย
เอาโอ้
ไอ้
เอาเกิดกินเอาด้วยของไม่นั่งกับป่วยกินไม่นั่ง
ยังไม้อยากกินยังไม้
กินเลยพี่เตอร์กินเลยลูกกินเหมือนน้องเลยเออกิน
นะ
Happy birthday to you อินเตอร์อยากกินแล้วอยากกินอีก
อ่ะกอดตุ๊กตาถ่ายรูปด้วยให้น้องถ่ายรูปด้วย.
พอหรือยัง